สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนรามคำแหง ใต้สะพานข้ามแยกลำสาลี ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นซอยรามคำแหง 48 ก็เป็นฝั่งขาเข้าเมือง และส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นฝั่งขาออก เป็นซอยรามคำแหง 85 คลิปนี้ผมก็จะมาเดินดูโครงการนำสายไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารลงใต้ดิน บนถนนรามคำแหง แล้วก็งานปรับปรุงถนนรามคำแหง ตั้งแต่ซอยรามคำแหง 85 นะครับ จนไปถึงเดอะ พาซิโอ ทาวน์ โดยที่ผ่านมาถนนสายนี้นะครับ ก็มีงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี ก็มีผลทำให้ถนนรามคำแหงเกิดความเสียหาย ทางภาครัฐนะครับ จึงได้ร่วมบูรณาการปรับปรุงถนนสายนี้ เช่นงานปรับปรุงถนน การปะปา และก็งานนำไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดินไปพร้อมกัน ขณะนี้การไฟฟ้านครหลวงก็อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างท่อร้อยสายใต้ดิน งานก่อสร้างได้มีการขุดเปิดผิวจราจร ตั้งแต่ซอยรามคำแหง 85 ถึงบริเวณเดอะ พาซิโอ ทาวน์ ขณะนี้โครงการก่อสร้างได้ดำเนินการในส่วนของถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้าทั้งหมดแล้ว ส่วนถนนรามคำแหงในด้านฝั่งขาออก ก็อยู่ระหว่างการดำเนินงาน โดยแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 ตั้งแต่ถนนรามคำแหง 85 ถึงแยกลำสาลี มีบ่อพักที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการทั้งหมด 5 บ่อ โดยจะทยอยดำเนินการ คาดว่าจะแล้วเสร็จ เริ่มทยอยคืนผิวจราจรภายในเดือนมิถุนายน และจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ ช่วงที่ 2 จากแยกลำสาลีไปแยกพ่วงสิริ ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดแล้ว อยู่ระหว่างทยอยคืนสภาพดังเดิม โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ และช่วงที่ 3 นะครับ จากแยกพ่วงสิริไปจนถึงบริเวณแถวเดอะ พาซิโอ ทาวน์ ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดแล้ว อยู่ระหว่างทยอยคืนสภาพผิวถาวร โดยทั้งโครงการนะครับ จะปูผิวจราจรแบบแอสฟัลต์ทั้งหมด เพื่อให้รถวิ่งได้สะดวกขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของผิวจราจร ได้มีการปูผิวจราจรแอสฟัลต์ในช่วงที่สามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องรอให้แล้วเสร็จทั้งหมดเพื่อลดผลกระทบ ผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มทยอยดำเนินการตั้งแต่ช่วงที่ 2 และช่วงที่ 3 ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 เป็นต้นไป ตามแผนงานนะครับจะมีการนำสายไฟสายสื่อสารลงดินให้เสร็จภายในปี 2570 แต่ว่าอาจจะเร่งนำสายสื่อสารลงใต้ดินไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ข่าวนะครับที่ทางการไฟฟ้าเขาแจ้งนะเรื่องนำสายไฟฟ้า แล้วก็สายสื่อสารลงใต้ดินนะครับ สำหรับ การทำงานนะครับก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับก็ประมาณสัก4 ทุ่มนะ 4-5 ทุ่มเนี่ยจนไปถึงประมาณตี 4 ตี 5นะครับ ก็จึงทำให้ช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่มีงานก่อสร้าง ก็เพื่อลดผลการจราจรนะครับที่มีรถคับคั่งนะครับปกติรถก็ติดอยู่แล้วนะถ้ามีงานก่อสร้างนะครับก็จะทำให้รถติดขัดไปกันใหญ่นะครับ ก็จึงทำให้งานก่อสร้างต้องมาอยู่กลางคืน ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับที่เริ่มมีการรื้อตัดแล้วนะ สังเกตว่านะครับเนี่ย ถนนรามคำแหงเนี่ยมีสายสื่อสารเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นร่องรอยที่กำลังตัดอยู่นะครับ เนี่ยผมไปเนี่ยเขาเริ่มตัด แล้วมันจะค่อยๆเบานะครับสายสื่อสารเนี่ยเขาไม่ได้ตัดพร้อมกันทีเดียวนะเนื่องจากว่ามีหลายหน่วยงานนะครับมีทั้งภาครัฐด้วยแล้วก็ภาคเอกชน อย่างเช่นมีสายสื่อสารมีเคเบิลแล้วก็พวกกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วสายสื่อสารต่างๆเนี่ยก็มีผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตมีหลายเจ้า ทำให้การเปลี่ยนสายสื่อสารเนี่ยค่อยๆทยอยลงไปนะ เจ้าไหนนะครับมีความสะดวก หรือพร้อมนะครับก็นำลงดินไปก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นแยกลำสาลี ตอนนี้ผมผ่านแยกลำสาลีมานะครับ ไปทางซอยพุ่งสิรินะ ก็มีตึกแถวนะครับเป็นแบบตึกร้างเลยนะผมดูแล้วมีเจ้าของแล้วล่ะ แต่ว่ารอจังหวะที่ว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นแยกพ่วงสิรินะครับด้านซ้ายนี่ก็เป็นรถที่มาจากถนนเสรีไทยนะ มุ่งหน้าเข้าถนนรามคำแหง ตรงนี้เป็นฝั่งขาออกนะครับ ซึ่ง ยังมีงานก่อสร้างอยู่นะครับ ตรงนี้ มีบ่อพักขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่กลางถนน ผู้ใช้ถนนก็อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ในด้านฝั่งขาออกตอนนี้นะ มีหลุมมีบ่อมีกระเทือนบ้างนะครับ แต่ในด้านฝั่งขาเข้าเนี่ยที่ผมดูแล้ว ก็เริ่มปรับปรุงนะครับ บางช่วงก็มีเทคอนกรีตไปแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะ ขึ้นมาบนสะพานลอยนะจะเห็นว่าฝั่งขาเข้าเนี่ยดูดีดูสวยเลยนะ ส่วนฝั่งขาออกนะครับ ก็ยัง ไม่ได้ ทำถนน ก็มีทั้งการทำถนนแล้วก็ขยายถนนนะครับ ด้านซ้ายฝั่งขาออกนะครับ มุ่งหน้าไปทาง เดอะพาซิโอนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยนะที่เขา มา ทำงานนะครับ การไฟฟ้าก็จะมีการรื้อนะครับ แล้วก็ เทคอนกรีตไว้แบบนี้นะครับเปล่าๆไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ มาปรับปรุงเรื่องทางเท้า ก็จะเห็นว่าถนนรามคำแหงเนี่ยมีทำหลายอย่างนะครับ ปะปานะมีทำเรื่องไฟฟ้าสายสื่อสารมีทำถนน ตรงนี้เป็นหน้า ศูนย์การค้าเดอะพาซิโอนะครับ ก็มีการขยายถนนนะปรับปรุงถนน ทางเท้าก็ดูดีเลยนะครับ กว้างใหญ่นะ สำหรับโครงการก่อสร้างถนนรามคำแหงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่2นะครับ จากคลองบ้านม้าไปถึงบางชัน ปัจจุบันผลงานก็ทำไปได้25%แล้วนะ คาดว่านะครับการปรับปรุงถนนในช่วงที่2นี้ จากคลองบ้านม้านะครับ ไปถึงคลองบางชัน ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับ ประมาณเดือนธันวาคม 2568 ด้านหน้านี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีคลองบ้านม้า ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ เป็นจุดจอดรถจรนะ เขาก็จะมีจุดจอดรถจรนะครับ ตรงข้ามกับ ศูนย์การค้าเดอะพาซิโอ อันนี้เป็นป้ายแจ้งบอกนะครับ ก็เป็นโครงการปรับปรุงถนนนะ ตั้งแต่ช่วงพาซิโอทาวน์นะครับ ไปถึงบางชันนะ อันนี้ก็เป็นคลองบ้านม้า2นะครับ สำหรับในส่วนของคลองนะครับ ก็มีการขยายปรับปรุงคลองแล้วก็ทำเขื่อน คลิปนี้ก็พามาชมกันนะครับ ก็มีงานก่อสร้างหลายอย่างนะ การทำถนน การนำสายสื่อสารสายไฟฟ้านะครับ ลงใต้ดิน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ